สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมารีวิว เยลลี่ไข่ดาว อันนี้แกะแล้วนะ ผมเกือบจะแกะแล้วอะตังเนี้ย อู้น่ากินมากเลย ไปลองทำกัน ที่นี่ก็จะดูมืดๆหน่อยนะ เพราะว่าต้องวางตรง นี่
อันสวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวไข่ดาว วันจันทร์นะคะน้องๆวุ้นสี
อะไรลูก
แกะเลย
เอออยู่ไหนก็ไม่รู้
ว้าวพี่ดีพี่ดีได้ชอบเหมือนกันเหรอ พี่ดีด้วยที่รอให้มันสุดก่อน
อันนี้มันยกขึ้นสูง
ฮ่ามันหอมมากเลย
อืม
อันนี้ก็เป็นผงไข่ดาว ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ ออกไป ยัลลี่ไข่ดาว จากชีที่ร้านนะคะเป็น ออกก็ว่าโกชีพี่สามียา มันเป็นยัลลี่ไข่ดาวปอแปะปอแปะ
กำลังกำลังกินอยู่
เฮ้ย พ่อมันไม่สูน พ่อ ยังไม่ไม่ยังไม่ไม่สวยต้อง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 รอก่อนรอให้มันสุก
ยาวไข่ไข่ดองไข่ดอน ขึ้นดีลูกขึ้นดีๆขึ้นดีๆโอ้โหมันเก่ง
คุกกี้คุกกี้
เออเอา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 ดีไม่ต้องนะดีไม่ต้องนะ
มาแล้วค่ะไข่เป็นที่สองเดี๋ยวไปแล้วนะ
ค่ะ
นี่
เฮ้ยนี่
เดี๋ยวมาลองกินกัน เดี๋ยวรอก่อนนะ
เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
เดี๋ยวรอให้มันทอดเสร็จก่อน เดี๋ยวเจอกันนะแป๊บนึง นี่ค่ะ จะทอดเสร็จแล้วนะคะ
ชอบเสร็จแล้วนะคะ
อู้มันเหมือนน้ำมันจริงๆเลย มันกระเด็นมาหาฉัน
ดี
ไปเลย ไปเสร็จแล้วค่ะนะนะ ว้าว
ว้าว น่ากินมาก เดี๋ยวไปเจอกันแป๊บนึงนะคะ มา มากินกัน
ค่ะ
อ้ำ
ว้าวหน่อยขอกินเลย ไข่แดง กินนี่ดีค่ะ กินมาจะกินนะ โอ้มันมันมัน มันมาปะปะแปะอยู่ด้วยอ่ะ
นี่ไข่ดาว
ไข่ดาวหล่น
<laughs> ไข่ดาวหล่น
ว้าวไหนลองชิมสิ ชิมมันจะอร่อยมากเลย
อืม
อืมอร่อยมาก อร่อยมากเลยค่ะ
อืม
เยี่ยมค่ะ เดี๋ยวเราไม่ชิม
อร่อยไม่แพ้ใครเลยจ้า
เราจะเก็บไว้กิน นี่ค่ะ โอ้ยแล้วก็จะเก็บไว้ก่อนนะคะไม่หอมไม่เผ็ด
ไปไกลๆ
ถ้าแบบมา ต่อไปอ่ะ
อ่ะคุกกี้เอาไปทิ้งให้หมา บ๊ายบาย